เพราะโรคเนี้ยไม่ใช่ว่ารักษาตัวแค่ สองสาม วันแล้วจะใช้ชีวิตอย่างปกติได้ มันไม่ใช่นะ พบกับ Panglum channel นะคะ สำหรับใครที่วิตกกังวลในช่วงนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องโควิดนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเนาะ เราจะไปใช้ชีวิตข้างนอก ไปทำงานนะคะ ยังมีความวิตกกังวลในการใช้ชีวิต อย่างว่าเพื่อนร่วมงานจะมองเรายังไงนะคะ ยังไงเราก็ห้ามความคิดของผู้อื่นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจเราให้เข้มแข็งเนาะ อย่าวิตกกังวล อย่าคิดมากนะคะ ยังไงร่างกายเราก็ผ่านช่วงที่เรา เอ่อ รับโรคร้ายนั้นมาแล้วเนาะ เราก็ใจคอไม่ดีอยู่แล้ว กลัวไม่หาย กลัวรักษาไปแล้วจะไม่หายอย่างในข่าวหรือที่เราเห็นในตามข่าวสารต่างๆนะคะ ก็ในเมื่อเราหายดีแล้วเนาะ เราก็ต้องทำใจเราเข้มแข็ง คนอื่นเขาจะมองเรายังไง เราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ คนอื่นเขาจะกลัวว่าจะเราจะเอาเชื้อไปแพร่เนาะ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว อืม ดังนั้นเราก็ต้องเว้นระยะห่างเพื่อให้เพื่อนร่วมงานไว้ใจไว้วางใจนะคะ ก็คือใช้ชีวิตปกตินั่นแหละค่ะ แต่ก็คือให้เราเข้มแข็งไว้ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ เพราะมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตเราเนาะ ตอนนี้สุขภาพร่างกายเรามันก็เริ่มปรับสมดุลในร่างกายและเริ่ม เริ่มจะดีขึ้นเป็นระดับระดับนะคะ อืม เราก็อย่าทำให้จิตใจเราอะเสื่อมลงไปด้วยเนาะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจเราให้เข้มแข็งเนาะ อย่าวิตกกังวล อย่าคิดมากนะคะ ยังไงร่างกายเราก็ผ่านช่วงที่เรา เอ่อ รับโรคร้ายนั้นมาแล้วเนาะ เราก็ใจคอไม่ดีอยู่แล้ว กลัวไม่หาย กลัวรักษาไปแล้วจะไม่หายอย่างในข่าวหรือที่เราเห็นในตามข่าวสารต่างๆนะคะ ก็ในเมื่อเราหายดีแล้วเนาะ เราก็ต้องทำใจเราเข้มแข็ง คนอื่นเขาจะมองเรายังไง เราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ คนอื่นเขาจะกลัวว่าจะเราจะเอาเชื้อไปแพร่เนาะ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว อืม ดังนั้นเราก็ต้องเว้นระยะห่างเพื่อให้เพื่อนร่วมงานไว้ใจไว้วางใจนะคะ ก็คือใช้ชีวิตปกตินั่นแหละค่ะ แต่ก็คือให้เราเข้มแข็งไว้ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ เพราะมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตเราเนาะ ตอนนี้สุขภาพร่างกายเรามันก็เริ่มปรับสมดุลในร่างกายและเริ่ม เริ่มจะดีขึ้นเป็นระดับระดับนะคะ อืม เราก็อย่าทำให้จิตใจเราอะเสื่อมลงไปด้วยเนาะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้อะก็จะมา มาแชร์ความรู้สึกให้ฟังสำหรับบุคคลที่เขาคิดว่าเราจะเอาเชื้อไปแพร่นะคะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรากักตัว สิบสี่ วันออกมาแล้วรักษาหายแล้ว เชื้อที่มันอยู่ในร่างกายเรานะคะ มันจะไม่สามารถแพร่ให้คนอื่นได้อยู่แล้ว แต่คนอื่นเขาก็ยังกลัวเราอยู่เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำใจเราให้เข้มแข็งไว้เนาะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อืม สำหรับบุคคลที่เขาคิดว่าเราจะเอาเชื้อไปแพร่นะคะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรากักตัว สิบสี่ วันออกมาแล้วรักษาหายแล้ว เชื้อที่มันอยู่ในร่างกายเรานะคะ มันจะไม่สามารถแพร่ให้คนอื่นได้อยู่แล้ว แต่คนอื่นเขาก็ยังกลัวเราอยู่เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำใจเราให้เข้มแข็งไว้เนาะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อืม เพราะโรคนี้ เพราะโรคเนี้ยไม่ใช่ว่ารักษาตัวแค่ สองสาม วันแล้วจะใช้ชีวิตอย่างปกติได้ มันไม่ใช่นะคะ ก็คือมันใช้เวลาเป็นเดือนเงี้ย เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับคนอื่น ที่ว่าจะที่เราจะไม่สามารถแพร่ให้เขาได้อย่างเงี้ย อืม มันก็จะใช้ชีวิตลำบาก ดังนั้นเราก็ควรดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง อย่า เพราะเราไม่อยากให้เขามาพบเจอเหมือนเราเนาะ อืม เขาอาจจะไม่เข้มแข็งอย่างเราก็ได้ อย่างนี้ อืม นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังป่วย แล้วก็รักษาอยู่ตอนนี้เนาะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตปกติได้เหมือนเดิมเนาะ ก็อย่าไปท้อแท้ อย่าไปท้อกับสิ่งที่เราพบเราเจอนะคะ เอ่อ มันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิต แล้วจะทำให้เราเป็นโรคเครียดเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ อืม แล้วก็คิดว่าคนอื่นเป็น คนอื่นก็ยังหาย ดังนั้นเราเป็นเราก็หายนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรที่อยู่ด่านหน้านะคะ ขอให้รอดปลอดภัยทุกคนนะคะ แล้วคนที่กำลัง เจอปัญหานะคะ เจอปัญหาที่แบบเราจะหายไหมอย่างเงี้ย ก็คือทำใจตัวเองให้เข้มแข็งไว้นะคะ ยาที่ดีคือยา ยาที่ดีก็คือใจของเราเองนี่แหละค่ะ เป็นยาที่ดีที่สุดนะคะ อย่าพยายามให้ตัวเองท้อแท้หดหู่ ต้องสร้างแรงบันดาลใจ กำลังใจให้ตัวเองนะคะ มันจะเป็น เอ่อ ยาที่วิเศษมากนะคะ กินให้ได้นอนให้หลับ อืม แล้วโรคนี้ก็จะหายจากตัวเราเองค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้เนาะ เนี่ย เชื่อว่าสักวันหนึ่งประเทศไทยเราก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อย่าท้อแท้ อ่า อย่าพยายามคิดลบนะคะ เราต้องคิดบวกให้ไว้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ เพราะทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเดินออกไปแต่ละที่แต่ละสถานที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับเชื้อมาอีกหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ เราพยายาม ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอกเนาะ อย่าออกไปทำงานอะไรอย่างนี้ก็ให้ป้องกันตัวเอง ป้องกันให้ดี แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาส่งกำลังใจให้ทุกคนนะ ขอให้โชคดี ขอให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ